ความเชื่อเรื่องพญานาคนั้นก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตามตำนานแล้วพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิสถิตอยู่สวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา ตามตำนานเล่าขานมีการกล่าวถึงรูปแบบของพญานาคที่แตกต่างกันออกไป จะแบ่งเป็นประเภทของนาคออกเป็น4ตระกูลด้วยกันก็คือ 1. ตระกูลวิรูปักษ์นาคที่มีผิวกายเป็นสีทอง เป็นนาคชั้นสูงสุดก็ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะก็คือการเกิดขึ้นเองโดยโตเลย แล้วก็ด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญบารมีมักก็จะถูกจัดอยู่ในชั้นเทพพำนักอาศัยอยู่ในทิพย์วิมานที่คอยปกครองพญานาคทั้งหมด ต้นตระกูลก็คือท้าววิรูปักษ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่มหาราชที่ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีก็คือพญาสุวรรณนาคราชและพญามุจลินนาคราช 2. ตระกูลเอราปถะ เป็นตระกูลที่นาคนั้นมีผิวกายเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นพญานาคชั้นสูง ถือกำเนิดแบบโอปปติกะก็คือหรือแบบอัณฑชะก็คือกำเนิดจากฟองไข่ มีขนาดใหญ่โต ใกล้เคียงกับพญานาคตระกูลสีทอง อาศัยอยู่เมืองบาดาลไม่ลึกมาก เป็นตระกูลที่พบได้มากที่สุด และใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดด้วย ชอบขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์จนเกิดเป็นตำนานรักมากมายกับเหล่ามนุษย์ และหากบำเพ็ญเพียรบารมีจนแกร่งกล้า ก็จะสามารถแผ่เศียรได้ถึง 9 เศียร แล้วก็ยังสามารถขึ้นเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกัน พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีก็คือพญาศรีสุทโธนาคราชแห่งวังนาคินคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี 3. ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลนาคที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีรุ้ง ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบชลาพุทธก็คือกำเนิดจากครรภ์อาศัยอยู่ในบาดาลหรือป่าลึกมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่พบได้ยาก เพราะมักอาศัยอยู่ในที่ลึกลับ 4. ก็คือ ตระกูลกันหาโคตมะ ตระกูลนาคในมีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีดำนิลถือกำเนิดแบบสังเสทชะก็คือเกิดจากเหงื่อไคลแล้วก็สิ่งหมักหมมต่างๆ หรือแบบอัฏชะก็คือเกิดจากไข่ มีร่างกายกำยำบึกบึน มักจะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติของเมืองบาดาล และแม้จะเกิดในตระกูลที่ต่ำกว่าตระกูลอื่นก็จริง แต่หากมันบำเพ็ญเพียรจนมากญาณบารมีก็สามารถเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกัน พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีก็คือ องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช กษัตริย์นาคราชยอดนักรบแห่งเมืองบาดาล
และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ